สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้อลิสก็จะมาพูดเรื่องราวนะคะ 12 ราศีกับความรักของพวกคุณกันนะ ซึ่งคลิปนี้เป็นการเจาะลึกความรักในเดือนเมษายนนี่แป๊บเดียวนะคะ ข้ามเดือนใครที่ยังไม่ได้ไปดูเดือนมีนานะคะ มีโอกาสกลับไปดูหน่อยก็ดีนะคะ ว่ามันเป็น part ต่อเนื่องกันอยู่หรือเปล่าเนาะสำหรับเดือนเมษายนนี้ราศีตุลคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุลนะคะ มันจะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับชาวราศีตุลเองเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่เกิดในช่วงเวลานี้อลิสใช้ดูแบบวันเกิดของไทยเรานะ ดังนั้นใครที่ดูแบบลัคนา ใครที่ดูแบบตะวันตก ลองเอาไป adapt ฟังหรือใช้ดูนะว่าตัวเองเหมาะกับจริตราศีไหน แล้วก็ฟังเป็นแค่ทางแก้ไขหรือเอาไปปรับใช้เท่านั้นเองเนาะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีตุลอลิสจะพูดถึงเรื่องของคนโสดและคนไม่โสดแล้ว และคลิปวันนี้เราจะเริ่มต้นที่คนมีคู่แล้วนั่นเอง เพราะว่าคลิปที่แล้วเราเริ่มจากคนโสดเนาะไม่ว่าการผัดกันไปเนาะผัดกันมา <laughs> สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลในเดือนเมษายนจะเป็นยังไงโอ้วันนี้มากับ2สำรับต้องขอโชว์นิดนึง วันนี้มากับ Tarot of the Sweet Twilight นะคะ แล้วก็ Tarot of the Renaissance นะสองตัวนี้จริงๆตั้งใจจะทำให้มันเป็นไพ่สำรับเดียวกันทั้ง 12 ราศีแต่คืออลิสลืมเอากลับบ้านมา ก็เลยต้องเปลี่ยนกล่องนี้นะคะ ตั้งแต่ราศีตุลจนถึงราศีมีนเป็นต้นไปจะใช้2สำรับนี้เนาะ เรามาเริ่มกันสำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะ ดูจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรนะปึ้ม อันนี้ตัว Sweet Twilight ลืมให้บอกนะคะ Sweet Twilight เนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีตุลกับคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการ action กันเยอะมากเลย คือเป็นเรื่องของความคาดหวังและเป็นสิ่งที่เราต้องการในเดือนนี้สำหรับชาวตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ความสำคัญมากขึ้นนะคะ เรียกร้องความสนใจเก่งกับคนรักสำหรับตุลเนี่ยที่คบกับชาว ราศีที่เป็นเกี่ยวกับธาตุไฟเนาะเช่นพวกสิงห์ธนูเมษอะไรประมาณนี้บ่งบอกได้ว่าอาจจะแบบไปจี้จุดเขาเกินไปหรือทำให้บางทีจะอึดอัดกว่าคู่อื่นๆเท่านั้นเองแต่ชาวตุลก็ยังอยู่กับหลายราศีได้อยู่เหมือนกันมองแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะของการเรียกร้องความสนใจในเดือนเมษายนอาจจะเพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งเทศกาลเราเองก็ยังมีความคาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นต้องได้อันนี้อันนี้ต้องไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยชาวราศีตุลคาดหวังเก่งนะจ๊ะไม่ว่าจะสาวหรือหนุ่มหรือจะเพศไหนบอกเลยว่าคาดหวังเก่งในเดือนนี้แต่เอามาดูในตัวอุปสรรคปัญหากันนิดนึงค่ะสำหรับเรเนซองส์เขาบอกว่าตัวปัญหาของชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว อลิสรู้สึกว่าด้วยความที่เราคาดหวังกับความสัมพันธ์ความรักหรือใครที่เพิ่งคบกันมาไม่นานนะคะหรือใครคบมานานแล้วอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆอลิสมองว่าพื้นฐานจิตใจของชาวราศีตุลเองค่อนข้างจะมีความคาดหวังแล้วก็ไม่ค่อยนิ่งนะชาวตุลเองค่อนข้างจะมีรู้สึก มโนอะไรๆได้เก่งมากขึ้นในช่วงเดือนเมษาตัวปัญหามันก็เลยมองว่าเป็นช่วงของ part มโนที่มากเกินไปคิดเล็กคิดน้อยแล้วเป็น part ที่บางทีเนี่ยยังไม่ทันเกิดเรื่องอะไรเลยนะ sense จะแรงมากแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นสิตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้สิฉันคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือจัดแจงเก่งแต่คราวนี้ค่ะทำไมมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งปัญหาต่อให้คุณ sense แรงขนาดไหนแต่พอมันอยู่ในตำแหน่งปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าพยายามแบบ ควบคุม sense ตัวเองบ้างแล้วก็พยายามเชื่อใจคนรักของเราอะให้มากขึ้นถึงจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นโอเคไหมต่อมาถ้าเรามามองว่าตัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือน เมษายนนะเนาะชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างอะคู่ของเขาเป็นไง อ่ะนี่ไงอลิสมองแล้วว่าสำหรับชาวตุลที่คบเมษธนู สิงห์นะคะ ใครที่คบกับชาวราศี3ราศีนี้มีเกณฑ์ทะเลาะกันจะบ่อยที่สุดจะหนักกว่ากับราศีอื่นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมองว่าพยายามมีพื้นเขาเรียกว่าพื้นที่ให้กันและกันดีกว่าเพราะมองแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งที่ยิ่งใหญ่หรือใหญ่โตแต่ชาวราศีตุลเองอาจจะต้องการความแบบสเปซของตัวเองขึ้นมาแล้วก็จะแบบต้องการให้ได้แต่ถ้าพอคนรักไม่ตอบสนองเนี่ยตัวเองก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ เก่งเหมือนกันนะแต่ถ้ามองในเรื่องดีนิดนึงอลิสมองว่าใครที่เพิ่งคบหรือใครที่คบกันมานานแบบเกิน5 ปีอัพอ่ะ เขาจะได้เหมือนเป็น moment ที่ได้คุยกันหรือมีระยะให้กันและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้แบบได้จูนกันอยู่พอตัวดังนั้นใครที่มาส่องชาวราศีตุลหรือมาส่องแฟนตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาเองต้องการพื้นที่แต่เป็นพื้นที่ที่เขาอยากได้ความมั่นใจจากตัวคุณด้วยเหมือนกันตุลเองเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาได้พื้นที่สบายใจแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลเนี่ยเขาก็สามารถไปทำเรื่องราวอื่นๆได้ดังนั้นในเดือนเมษาเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของแบบ ทั้งคาดหวังแล้วก็หาพื้นที่ให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะต่อมาคำแนะนำสุดท้ายแล้วกันเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า ความไว้ใจเชื่อใจใจเย็นๆคิดอะไรคิดให้ถี่ถ้วนนะคะสิ่งหนึ่งอลิสมองว่าชาวราศีตุลไม่ได้เป็นคนที่จ้องจับผิดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่สิ่งหนึ่งเวลาเขารู้สึกแล้วเนี่ยเขาจะห้ามความรู้สึกตัวเองลำบากชาวตุลรู้สึกแล้วมันจะเป็นเหมือนอารมณ์ใช้เซนส์ตัวเองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็แบบจะเชื่อตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป บางทีเนี่ย sense เรามันก็พลาดได้อย่าลืมนะคะเดือนเมษา sense ของคุณอาจจะใช้งานได้ไม่ดีค่อยๆควบคุมค่อยๆ control ไปจะทำให้ชาวราศีตุลรักษาระยะความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังอยู่ไปได้ยาวๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วอย่าคิดมากแล้วก็อย่าเยอะกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเรื่องไหนที่มันจุกจิกมันก็แค่เป็นเรื่องที่เข้ามาให้เราแบบแก้ไขไปใน moment นั้นๆนะอย่าดึงอดีตมาก็จะทำให้คุณอยู่ได้เนาะสำหรับคนมีคู่ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดด้วยนะจ๊ะต่อมาเราจะมาเข้าสู่ part ของคนโสดเลยนะสำหรับคนโสดมาดูกัน คนโสดในเดือนเมษายน มองกลับไม่กลับมาเนาะจริงๆแล้วอยู่ใน moment ที่ห่วงโลกส่วนตัวเป็นหลักความรู้สึกของคุณเนี่ยความรู้สึกของคนโสดที่เป็นชาวราศีตุลเป็นคนทั้งคาดหวังถ้าใครที่มีคนชอบอยู่แล้วหรือคุยกับใครอยู่แล้วเนี่ย part คาดหวังในเดือนนี้เยอะเยอะแบบเยอะเลยนะส่วนใครที่มาส่องว่าคนตุลที่โสดอยู่คุยกับคุณอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงเขาค่อนข้างคาดหวังในตัวของคนที่เขาคุยหรือคนที่เขาชอบแต่ใครที่บอกแม่หมออีฉันไม่มีเลยไม่มีใครสักคนเลยโสดสนิทแบบไม่มีเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่เพราะว่าตัวเองอยู่ใน comfort zone ไงคะอยู่ในพื้นที่ safe zone ที่เรายังไม่กล้าที่จะเปิดใจอะไรจริงๆเพราะหนึ่งคุณอาจจะมีในเรื่องของประวัติที่ไม่ค่อยดีหรืออาจจะไปเจอใครที่เคยหลอกลวงอารมณ์แบบ ช่วงแบบพวกมีแผลในใจอ่ะเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าใครบอกไม่ค่ะแม่หมออลิสอีฉันเป็นตุลที่แบบ ก็รักตัวเองนะคะแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยนั่นก็เป็นคำตอบที่ได้ดีว่าความรู้สึกของเราตอนเดือนเมษายนเนี่ยก็ยังหวงตัวเองอยู่ยังรักนวลสงวน รักนวลสงวนตัวเก่งนะคะต่อให้คุณไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยความรู้สึกมันก็ยังไม่ค่อยแบบอยากจะทำอะไรกับใครหรือมีอะไรมากไปมากมายอะไรประมาณนี้อะมาดูตัวปัญหาหน่อยละกันนะคะพูดมากไปแล้ว สำหรับตัวปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีตุลที่โสดอยู่ปัญหาคือพูดไปอันแรกเลย1คือพื้นที่ของตัวเองถูกไหมคะ เดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีตุลห่วงพื้นที่ตัวเองรู้สึกสร้างสเปซสร้างกรอบความคิดกรอบความรู้สึกของตัวเองที่แบบคิดอะไรแล้วมันก็แบบมันต้องเป็นแบบนั้นอะเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปด้วยเลยบางทีเนี่ยมองคนผิดมองไม่ขาดติดขัดอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องราวที่แบบเอ้ยคนแบบเนี้ยทำไมฉันมองไม่ขาดเรื่องแค่นี้ทำไมฉันมองไม่เห็นมันเป็นบางอย่างที่มันแบบว่าเพราะว่าอัตราความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันทำงานเยอะเกินไปนะคะสำหรับชาวราศีตุลแต่เอาจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้เชิงว่าร้ายแรงยัง control ในเดือนเมษาได้ยังรู้สึกว่าก็ถ้าไม่หวงตัวเองมากก็รู้สึกว่าอยากจะไปมีใครอะไรยังไงเนี่ย ก็ไปได้ แต่ใครที่มีคนคุยอยู่อลิสขอพูดนิดนึงละกันสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือแอบชอบใครสักคนอยู่เนี่ย ปัญหาของเราคือเราไม่กล้าที่จะแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ คือเหมือนอย่างที่บอกอัตตามีจริง แต่ก็ยังรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายเข้ามาสิทำไมฉันต้อง action ไป ถ้าคุณดูจากสถานะ ถ้าคุณเป็นคนชอบเขาก่อน คุณจะรอให้เขามามี moment แบบ action แรงๆก็ไม่ได้ ดังนั้นอาจจะต้องเสนอตัวมากกว่านี้นะ ไม่งั้นมันติดปัญหา แล้วคนโสดค่ะ จะได้สละโสดไหมในเดือนเมษายน อลิสคิดว่าต้องให้เครดิตสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะสำหรับคนราศีตุลที่มีคนคุยอย่างน้อยเกินแล้วประมาณ 3 เดือนนะคะ หรือ 2 เดือนก็ได้ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีใครเลย และยังไม่ได้เจอใครภายในเดือนเมษาด้วย ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้สละโสดหรือมีคู่เขาเรียกว่าเป็น moment ที่อยู่กับตัวเองแบบเรียกตัวเองกลับมาแบบอยู่ตัวเองรักตัวเองแบบจับไหล่ตบไหล่ตัวเองเบาๆอยู่ได้นะ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งชาวราศีตุลเนี่ยถ้ายังไม่มีในเดือนเมษาไม่เป็นไรค่ะ รออีกแป๊บนึง เพราะอลิสรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันยังพอมีอยู่ในระยะข้างหน้า แต่เราค่อยไปว่ากันในเดือนถัดๆไปเนาะ แต่เดือนนี้เอาเป็นว่าใครที่ยังรักตัวเองอยู่ อยู่กับตัวเองไปก่อนนะจ๊ะ อยู่กับงาน อยู่กับเงิน อยู่กับอะไรก็ไปแล้วแต่นะ สวยได้สวยเลยนะ จะปรับลุคเหมือนอลิสแบบนี้ หรือจะไป make over อะไรตัวเองอีกก็ทำได้เต็มที่ เพราะเป็นเดือนแห่งการรักตัวเองเป็นหลักนะคะ สุดท้ายให้คำแนะนำกับสาวโสดหนุ่มโสดทั้งหลายนะคะอ่ะนี่ชาวราศีตุลนะคะ ที่โสดอยู่เนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคือ คุณต้องเข้าใจหรือยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่า คุณพร้อมจะมีความรักหรือไม่ คุณพร้อมที่จะรับความรักเข้ามาหรือเปล่า เพราะอลิรู้สึกว่าชาวราศีตุลยังไม่กล้าที่จะเปิดใจจริงๆนะ เอาเป็น moment ที่แบบเปิดแบบอ้าแขนรับอะค่ะ เพราะความรักบางอย่างเนี่ยชาวตุลเป็นคนที่ ด้วยพื้นฐานจิตใจด้วยความลับของตัวเองเรื่องนิสัยตัวตนเนี่ยยังเป็นคนที่ชั่งใจอยู่ตลอดเวลา ด้วยต้องการหาสมดุลจากชีวิตคู่หรือความรัก ต้องการใครเข้ามาเนี่ยมันจะต้องอารมณ์แบบสมดุลหรือคลับคล้ายคลับคลากัน ชาวตุลจะไม่ค่อยชอบใครที่แตกต่างจนมากเกินไปจนทำให้เขาอึดอัด ดังนั้นเนี่ยเดือนเมษาตรงนี้ค่ะถ้าคุณยอมรับตัวเองได้ว่าคุณเป็นแบบไหน แล้วคุณจะรับใครเข้ามาเนี่ยถ้าเขาจะแตกต่างนิดแตกต่างหน่อย คุณจะปรับได้ไหม เขาเรียกว่าการแนะนำให้ปรับเปลี่ยนมุมมอง จะได้ทำให้คุณเห็นตัวเองมากขึ้น และเห็นความรักมากขึ้นนะคะ ทุกคนโสดและก็สวยได้ แต่ถ้าอยากมีคู่ต้องเปิดใจ โอเคไหมสำหรับชาวราศีตุลอลิสก็แนะนำไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะ เล่นน้ำอย่างปลอดภัย รักษาสุขภาพด้วย แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ โอเค มีสติไม่ประมาท และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่เนาะกับคลิปหน้าวันนี้ บายค่ะ